ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะปล่อยบ้านให้เช่าปล่อยที่ให้เช่านะฮะ ให้ดูเอกสารสัญญาครับ จะซื้อยานยนต์จะเช่าอาคารโรงเรือนใดๆก็แล้วแต่ให้ดูเอกสารสัญญาให้ดีๆนะฮะผมเห็นว่าในเดือนกรกฎาเนี่ยไม่ว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะสรุปที่เรียกว่า อาจเกิดความเสียหายจากเอกสารสัญญาเป็นเหตุใหญ่ ให้ระวังครับ สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีกุมนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนกรกฎาคม นะครับ ลัคนาราศีกุมดาวประจำตัวท่านคือดาวราหูนี่นะฮะ วันนี้เดี๋ยวนี้เนี่ย นะฮะจะบอกว่าปีนี้ก็ได้อะ <laughs> ปีนี้ทั้งปีอะนะฮะราหูไปอยู่ที่มีนครับนะฮะเกณฑ์ตรงนี้เขาเรียกว่าเกณฑ์ค้นทรัพย์ครับนะฮะราหูค้นทรัพย์ นะฮะเหมือนกับทรัพย์สินที่ฉันมีอ่ะค้นกระจุยกระจายเลย <laughs> นะฮะ เอามาใช้เอามาจ่ายนะครับแต่จะบอกว่า ค้นมาใช้ในสิ่งที่ไม่ดีเหรอก็ถ่ายได้ ค้นมาใช้ในสิ่งที่ดีงาม ก็ถ่ายได้ นะเหมือนทรัพย์สินมีอยู่ เอาไปทำอย่างนั้นดีกว่าไปทำแบบนี้ดีกว่าให้ก่อเกิด ความดีงามขึ้นหรือ ให้มันงอกเงยมากขึ้นอันนี้ก็ได้นะหรือทรัพย์ตรงนี้มี ไปหาไปค้นมา เอามาจ่ายสิ่งที่ไม่อยากจ่ายเท่าไหร่เฮ้ยแต่ฉันต้องจ่ายอ่ะ ก็ถ่ายได้ครับ นะจะค้นทรัพย์ดีค้นทรัพย์ร้ายนะ อันนี้ก็ต้องไปดูทักษะประกอบเอานะฮะ ทักษะมีทั้งหมด8ทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูละอุสาหะมนตรีการกินีนะฮะ หากเป็นทักษะดีๆเนี่ยก็คือบริวารอายุเดชศรีอะไรพวกนี้ เขาเรียกว่าทักษะดีโดยเฉพาะเป็นสีสีคือสิริมงคลอันนี้คือดีมาก นะฮะก็น่าจะมีการค้นทรัพย์ที่มีอยู่เพื่อไปลงทุนอะไรต่างๆนานาให้มันเกิดประโยชน์อันนี้ก็ถ่ายได้ยกเว้นหนึ่งเดียวครับกาลกินีครับ นะ ราหูเป็นกาลีพอดีในเดือนนี้ปีนี้ นะเป็นกาลีปุ๊บกาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงครับนะฮะเท่ากับว่าฉันอาจจะต้องเสียทรัพย์ก็ได้ ค้นทรัพย์สินที่มีอยู่เพื่อไปใช้จ่ายอะไรบางอย่าง จริงๆฉันไม่อยากจ่ายหรอกแต่ฉันต้องจ่ายอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับนะทีนี้ ก่อนจะไปดูว่าเงินทองไปไหนเนี่ย ก็ต้องดูดาวเสาร์ก่อนนะครับ เสาร์มาอยู่ทับลักษณ์ของลัคนาราศีกุมเนี่ยเสาร์คือเจ้าเรือนมังกรครับเจ้าเรือนมังกรคืออะไรฮะวินาศนะวินาศนะเนี่ยแปลว่าวินาศก็ได้ครับวินาศสันตโลไม่ดีสิไม่ดีครับ แต่จะไปทายว่าวินาศคือเสียหายอย่างเดียวเสียไม่ได้ครับ นะฮะบางคนเนี่ยวินาศคืออะไร วินาศคือต่างถิ่นแดนไกล วินาศคือเบื้องลึกเบื้องหลังทำอะไรอยู่เบื้องหลังอย่างนี้ก็ได้นะ วินาศมาทับเนี่ยดีก็มีฮะเห็นเยอะเลยเยอะเลยยืนยันฮะ วินาศมาทับเสียหายก็เยอะเลยครับ นะเหมือนกันฮะเหมือนกันที่ดูราหูครับก็ต้องดูทักษาประกอบเอานะฮะว่า เสาร์วันนี้เดี๋ยวนี้ นะฮะลัคนาราศีกุมเนี่ย คุณต้องดูดาวใหญ่ให้ดีๆในปีนี้ครับนะครับ ดาวใหญ่ก็ประกอบด้วยดาวเสาร์ ดาวราหู พระฤหัสบดีถ้าสามองค์นี้ไม่เสีย ก็สบายใจขึ้นในระดับหนึ่งเลยแหละ มาดีฮะสามองค์นี้มาดีก็น่าจะค่อนข้างจะไม่น่ามีอะไรเสียหายมากมายนักนะอาจจะเสียหายจากดาวจรดาวเดือนก็ว่ากันไปแต่หลักๆเนี่ยนะฮะตัวฉันเงินฉัน ไม่ได้เสียหายอะไรก็พอทำเนาละนะพอได้อาศัยกันละนะพอได้อาศัยกันละนะฮะ เสามาทับเนี่ย นะครับเสาเขาเป็นดาวเคร่งเครียดครับนะฮะคิดมากจังช่วงนี้นะฮะวิตกกังวลเหลือเกิน นะเครียดปวดหัวจะบ้าอยู่แล้วอะไรก็ไม่รู้นี่ก็เสาเหมือนกัน นะฮะต้องดูเสาอะบริบทเขาเนี่ยบริบทคือทักษะเนี่ยเขามายังไงแหละนะฮะ ในส่วนดีเนี่ยเสามาทับเนี่ย นะครับ คุณอาจจะโดดเด่นในเรื่องของคำว่าต่างถิ่นแดนไกลให้คุณก็ได้ นะมีคำว่าต่างถิ่นแดนไกลทำให้คุณโดดเด่นอะไรขึ้นมาอย่างนี้ก็ทายได้หรือ ฉันมีเสาทับลัก ฉันไปทำอะไรอยู่เบื้องหลังแล้วเกิดคุณงามความดีเกิดผลประโยชน์ขึ้นก็ทายได้ครับ นะแต่ถ้าเสาเสียล่ะ เป็นกาลกินี มาทับ อันนี้ก็แย่หน่อยครับ อันนี้ก็แย่หน่อยนะอาจเกิดเรียกว่าไงฮะเสาเป็นกาลีมาทับอาจเกิดความเสียหายอะไรบางอย่าง ถึงดวงชะตาฉันล่ะฮะนะฮะและฉันก็ไปอยู่ในภพการเงินฉันอาจจะเดือดร้อนทางการเงินอะไรมากกว่าปกติก็ได้ก็ทายได้อย่างนั้นเช่นเนี่ยพระเสาร์เป็นอย่างนี้นะฮะ ทีนี้ ดาวการเงินคุณน่ะนะฮะก็คือดาวพฤหัสวันนี้เดี๋ยวนี้ไปอยู่ในพฤษภครับนะวันนี้เดี๋ยวนี้ไปอยู่ในพฤษภครับ ที่พฤษภเนี่ย1 2 3 4ภพพันธุ นะครับ พันธุแปลว่าอะไรฮะพันธุมันแปลว่าบ้านที่ดินยานยนต์ครับ นะพันธุแปลว่าญาติผู้ใหญ่ก็ได้ครับพ่อแม่ก็ได้คนในครอบครัวฉันก็ได้นะถ้าพระรหัสฉันดีล่ะ หากพระรหัสฉันดีงาม พระรหัสตรงเนี้ย จะให้คุณค่อนข้างเยอะเลยสำหรับลัคนาราศีกุมภ์นะฮะลัคนาราศีกุมภ์พระรหัสให้คุณเป็นเรียกว่าเป็นทุนเดิมในปีนี้อยู่แล้ว เรียกว่าฉันมาดีตั้งแต่แรกแล้วยกเว้นนะยกเว้นฉันใส่หมวกกาลกินีมาอันนี้ก็ลำบากหน่อยไหนเรามาคุยซิมันดียังไงแล้วมันร้ายยังไงนะฮะ พระรหัสร้ายอย่างเอาดีก่อนพระรหัสมาอยู่ในพฤษภเนี่ยดียังไงนะฮะ เงินเงินทองทองคุณไปอยู่ในพันธุนะฮะ บางคนจะเช่าบ้านจะให้มีบ้านจะให้บ้านเช่า มีที่ดินจะปล่อยให้เขาเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีการเงินมาอยู่เงี้ยแล้ว มาอย่างบริบทดีงามอย่างเงี้ย นะสมมุติเป็นสีมาเงี้ยบริวารก็ได้เป็นสีก็ได้สีนี่ดีมากไงนะ อาจจะได้ผลประโยชน์จากตรงนั้นก็ได้ นะมีบ้านให้เช่าอ้าวมีคนมาเช่าได้เงินได้ทองมีที่ดินว่างเปล่าอยู่มีคนมาขอเช่าทำประโยชน์ก็ได้เงินได้ทองตรงนี้ก็ได้ฮะนะคือพันธุให้ตังค์อ่ะ พันธุให้ตังค์อ่ะบ้านที่ดินยานยนต์มีเหตุให้ได้ ทรัพย์สินเป็นเงินเป็นทองมากขึ้นกว่าเก่า หรือไม่ใช่บ้านที่ดินยานยนต์เมื่อกี้บอกแล้วไงอาจจะเป็นพ่อก็ได้เป็นญาติผู้ใหญ่ก็ได้เป็นคนในครอบครัวก็ได้ นะ ในปีนี้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวนะฮะ อาจให้ความดีงามในทางการเงินแก่คุณก็ได้ครับ ยืนยันอย่างนี้นะในส่วนดี และร้ายล่ะ <laughs> ร้ายก็ต้องมีนะฮะ หากพระรหัส เป็นกาลีเสียหายแหละเสียหาย ก็เกณฑ์นี้ก็ง่ายๆเลยครับนะฮะพันธุมีกาลีสถิตเนี่ยทางการเงินนะฮะเสียตังค์ไหมพันนะกาลีเสียตังค์ก่อนเสียตังค์ให้กับพันธุล่ะ นะครับ เสียเงินให้กับพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่เพื่อใช้ประโยชน์อะไรบางอย่าง เสียเงินให้กับคนในครอบครัว ก็ได้เพื่อเอาไปใช้จ่ายอะไรบางอย่าง นะฮะ เกณฑ์นี้ซ่อมบ้านก็ได้ ซ่อมรถก็ได้กั้นรั้วก็ได้ <laughs> นะฮะเสียเงินให้กับบ้านที่ดินยานยนต์นะฮะอ้าวอยู่ๆบ้านก็หลังคารั่วอ่ะมุงหลังคาใหม่อ้าวรถเสียอ้าวซ่อมรถสินะฮะหรือบางคนบอกว่า แต่งบ้านแต่งรถเงี้ย เป็นกาลีเนี่ยแต่งบ้านแต่งรถในขณะที่การเงินเป็นกาลีสถิตเนี่ยสถิตพันธุเนี่ยนะฮะ ตกลงกับช่างไว้เฮ้ยจ็อบเนี้ยแสนเดียวพอโอ้โหอยู่พี่สบายแสนหนึ่งจบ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 พอทำเข้าไป อาจช่างอาจทำไม่จบเงี้ยพี่ครับพอดีตรงนี้มันติดนู่นติดนี่ครับผมขอขึ้นเป็น150,000นะครับอ้าวเราคุยกันไว้แสนเดียวเฮ้ยไม่ไหวครับแสนเดียวผมทำไม่ได้จริงๆครับที่ตกลงกันไว้ขอเพิ่มเป็น150,000ครับหรือตามที่ตกลงแหละแต่ตัวเองเนี่ยตัวเองอะนะฮะ นี่เฟอร์นิเจอร์นี่ต้องดีกว่าเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อุปกรณ์ที่มาใส่มันต้องดีกว่าเก่าก็อาจจะมีรายจ่ายเพิ่มตรงนี้ก็ได้แต่งรถเนี้ยแม่ตั้งใจว่าใส่ประมาณนี้พอไปเทียบที่ร้านนะฮะเฮ้ย ต้องกว่านี้เว้ยอย่าต้องการ มาตรฐานที่สูงกว่านี้อะไรเงี้ยก็อาจจะเสียเงินเพิ่มตรงนั้นก็ยังถ่ายได้ นะตรงนั้นก็ถ่ายได้ นะครับก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ในปีเรียกว่าในปีนี้ทั้งปีอ่ะดาวก็อยู่อย่างนี้นะครับนะฮะก็ต้องดูบริบทของทักษะเพราะว่า ทักษะแต่ละคนเนี่ยใน1ปีอ่ะมันไม่เท่ากันหรอกครับบางคนก็ตั้งแต่มกรายันธันวานะฮะมันก็จะมีสลับสับเปลี่ยนกันไปนะฮะบางคน ไม่มีกาลีเลยในปีนี้ก็รอดไปนะไปเป็นอย่างอื่นบางคน ต้นปียังดีอยู่ พอกลางปี โผล่มาที่เสาเงี้ยอ้าวเพิ่งเข้ามาเลยกาลีตึง นะฮะพอเสากาลีอ้าวอาจจะเดือดร้อน ต่างถิ่นแดนไกล ให้ความเดือดร้อนอะไรบางอย่าง ไม่เกิดความจะติดต่อต่างถิ่นแดนไกลไม่เกิดความสำเร็จไปทำอะไรอยู่เบื้องหลังก็มีแต่เรื่องเดือดร้อนไม่ประสบความสำเร็จก็ทายได้อย่างนั้น นะฮะอ้าวดีก็อย่างที่ทายแต่ทีแรกทายแต่ทีแรกอะทายดีอันนี้เนี่ยพอเป็นกาลีก็เป็นอย่างนั้นราหูเหมือนกันเมื่อกี้ทายแล้วทายดีทายร้ายแล้วพระรหัสก็เหมือนกันครับนะในต้องเช็คว่า เขา ในปี67เนี่ย ทั้งปีเนี่ย เธอไม่เป็นกาลีกันเลยนะตรงนี้ก็รอดไปถ้าตรงนี้ไม่เป็นก็ไปเป็นตรงแถวแถวนี้แหละครับนะไปเป็นแถวแถวอาทิตย์จันทร์อังคาร พุธ ศุกร์อะไรอย่างเงี้ย นะตรงนี้ก็รอดไป ตรงนี้ก็แสดงว่าดีป่ะนะดาวเดือนเสียเอาดาวใหญ่นะ ดาวใหญ่ก็เกิดความดีงามครับ อันนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อยสำหรับ ลัคนาราศีกุมอันนี้คือหลักของปี67นะฮะหลักของปี67ดูฮะว่ากาลีมันขยับตรงไหนในปีนี้ไม่พลาดผ่านมาเลยถือว่าดีครับนะถ้าพลาดผ่านมาเสาราหูพฤหัส ก็คล้ายๆอย่างที่ผมทำนายนี่แหละครับ นะครับ ทีนี้เราก็มาดูอังคารนะฮะ อังคารเนี่ยมาร่วมพฤหัสในภพพันธุนะครับอังคารนี่เขามาจากเมษครับภพสหัสชะสหัสชะแปลว่าอะไรสหัสชะแปลว่าญาติก็ได้ เพื่อนก็ได้นะฮะการติดต่อสื่อสารต่างๆนานาอันนี้ได้หมดเท่ากับว่าอังคารมาร่วมพฤหัสในภพพันธุเนี่ยนะฮะ การติดต่อ เงิน พันธุนะฮะเหมือนกับในเดือนกรกฎาคมเนี่ยลัคนาราศีกุมเนี่ยนะฮะมีโอกาสที่เรียกว่าจะต้องติดต่อสื่อสารอะไรอะไรกับคนในครอบครัวก็ได้ครับกับพ่อแม่กับญาติผู้ใหญ่เรื่องเงินเรื่องทองอันนี้ก็ถ่ายได้หรือถ้าเป็นทรัพย์สินนะฉันจะต้องมีการติดต่อ นะฮะในเรื่องของบ้านที่ดิน นะฮะยานยนต์นะฮะบ้านมีการติดต่อบ้านที่ดินยานยนต์เรื่องเงินเรื่องทองนะฮะในเดือนกรกฎาคมตรงนี้ก็ถ่ายได้ครับนะฮะ ติดต่อเรื่องบ้านก็อาจจะอย่างที่บอกฮะ ถ้าร้ายติดต่อเรื่องซ่อมล่ะนะฮะถ้าดีก็อาจจะเรียกว่าติดต่อเรื่องอาจจะรีโนเวททำให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าร้ายก็อาจจะซ่อมรถถ้าดีอาจจะแต่งรถนะฮะและถ้าร้ายเข้าไปอีกอาจจะเรียกว่า เรียกว่า จ่ายเงินมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ครับนะถ้าดีๆเนี่ยฉันมีเหตุฉันแต่งดีดินะฮะฉันรีโนเวทฉันตั้งใจอยู่แล้วไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะไม่ได้เสียหายอะไรฉันอยากจะ แต่งบ้านเนี้ยถ้าตรงนี้ไม่มีความเสียหายนะไม่มีกาลีอยู่เลยนะฮะ วงเงินที่คุยกันไว้ก็น่าจะอยู่แถวๆนั้นแหละ นะฮะน่าจะอยู่แถวๆนั้นแหละนะฮะหรืออาจจะเรียกว่า ในส่วนร้ายเนี่ยนะในส่วนร้ายเนี่ย ติดต่อการเงินอะไรไว้ในเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์เนี่ยนะ ตั้งงบไว้อย่างที่คุยในทีแรกตั้งงบไว้ งบอาจบานปลายตรงนี้ก็ถ่ายได้ นะอังคารเนี่ยนอกจากมาจากสหัชชะแล้วเขามาจากพิจิกด้วยครับนะเขามาจากพิจิกด้วยครับ พิจิกเนี่ยนะฮะคือเจ้าเรือนอะไรนะฮะพิจิกเนี่ยกัมมะครับนะกัมมะกัมมะแปลว่างาน กัมมะแปลว่าการกระทำครับนะฮะ จะเป็นงานจะเป็นการกระทำหรืออาจจะเรียกว่า มีเหตุติดต่อประสานงานมีเหตุต้องกระทำละอ้าวกัมมะอยู่ด้วยนี่นะฮะ มีเหตุต้องกระทำอะไรบางอย่างติดต่อสื่อสารอะไรเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ครอบครัวหรือจะเป็นคนใน เป็นพ่อแม่ หรือติดต่อ ทำอะไรเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานบ้านที่ดินยานยนต์ตรงนี้ก็ได้ฮะโดยมีเงินทองในการใช้จ่ายด้วยงานนี้ไม่ใช่คุยปากเปล่าแล้วนะฉันต้องใช้จ่ายแล้วฉันต้องใช้จ่ายแล้วนะ ไม่มีกาลีก็ใช้จ่ายดีฮะ หากมีกาลีก็ใช้จ่ายแบบว่า เรียกว่าไงเพิ่มเติมก็ได้อย่าใช้คำว่าไม่ดีบางทีเนี่ย มันเพิ่มได้อะมันเพิ่มได้อะก็ฉันอยากบางทีฉันอยากเพิ่มอะ คุยไว้100,000ก็ฉันมองแล้วมันควรจะดีกว่านี้เนี่ยเงินฉันก็ถึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพอกาลีดิ มีเหตุมากไปกว่าเก่าที่ตกลงกันไว้อย่างนี้ก็ได้ครับนะแต่ละคนน่ะมันจะให้กลุ่มทุกคนมันเหมือนกันดีอะมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับนะฮะแต่ละคนมันก็มีเรื่องอะไรที่แตกต่างกันออกไป นะมีอะไรแตกต่างกันออกไปรายละเอียดนะฮะที่แตกต่างครับนะเรื่องราวเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างหรอกหัวข้อไม่แตกต่างหรอกรายละเอียดอ่ะมันจะแตกต่างกันออกไปครับนะเหมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่งฮะแล้วก็มีรากฝอยฮะต้นนั้นก็คือเรื่องราวอะครับไอ้รากฝอยก็คือรายละเอียดของเรื่องราวนั้นๆๆประมาณอย่างนี้ นะครับทีนี้เรามาดูอาทิตย์กันอาทิตย์ร่วมสุขนะ อาทิตย์จะเป็นใครลัคนาราศีกุมเนี่ยนะก็ดาวอาทิตย์ก็ดาวคู่ครองแหละ นะดาวคู่ครองแหละนะ วันนี้เดี๋ยวนี้นะฮะดาวคู่ครองของคุณไปอยู่ในราศีมิถุนนะฮะ ภพปุตตะครับ นะ ปุตตะเนี่ยแปลว่า บุตรบริวารหรือการลงทุนอะไรใหม่ๆก็ได้ นะฮะ เหมือนกับ มีปัตตนิมาสู่การลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ย นะฮะมันเหมือนกับฉันจะต้องมีคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาซะแล้วสินี่นะฮะไอ้คำว่าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยนะฮะ สมมติคุณไปลงทุนอะไรชิ้นหนึ่งแล้วมีคนมาร่วมลงทุนกับคุณเนี่ยมันก็เป็นคู่หุ้นส่วน นะฮะ อย่างที่เราคุยกันตรงนี้ยกตัวอย่างจากตรงนี้ก็ได้ที่คุยกันไว้สมมติซ่อมบ้านเงี้ย ซ่อมบ้านคุณต้องติดต่อช่าง ช่างเป็นคู่สัญญาทันทีเลยปัตตนิคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานี่คือปัตตนิ นะงานเนี้ยคุณจะต้องเรียกว่าไงฮะ การลงทุนเนี่ยปุตตะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆฉันก็เลยมีคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาตรงนี้ ถ่ายได้อย่างนั้นครับถ้าเป็นเรื่องงานจากที่ทำงานเนี้ยอย่างค้าขายเนี้ยอาจจะมีคนมาร่วมหุ้นร่วมทุนกับคุณก็ได้ในครั้งนี้ครับ นะ หรือเรียกว่า อาจจะเรียกว่า ถ้าไม่ใช่ทำงานเนี่ยงานที่คุณทำอย่างตรงนี้ก็ช่างนั่นแหละเป็นคู่สัญญานะช่างนี่แหละเป็นคู่สัญญาถ้ามีการลงทุนก็อาจจะได้คนมาร่วมลงทุนหรือตรงเนี้ย มีคู่ครองมาร่วมลงทุนก็ได้เหมือนกับ คู่ครองคุณอะมาร่วมไอ้คำว่าร่วมลงทุนตรงเนี้ย อาจจะมาช่วยเหลือเฉยๆฮะ นะเช่น เธอทำของเธอคนเดียวเหรอเยอะจังนะเดี๋ยวฉันช่วยอีกแรงแล้วกันอย่างนี้ยังพอทายได้เลยนะครับทีนี้เขาร่วมกับดาวศุกร์ศุกร์เป็นใครศุกร์มาอยู่ในปุตตะร่วมอาทิตย์นะฮะศุกร์นี่ก็มาจากนี่ฮะ พันธุนี่แหละนะฮะพันธุนี่แหละนะฮะอาจจะเรียกว่าที่คุยกันไว้แต่ทีแรกอ่ะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถรีโนเวทอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ มีเหตุ เข้ามาสู่การลงทุนเหมือนกับในเดือนกรกฎาเนี่ย นะฮะเหมือนศุกร์เนี่ยเขามาช่วยชี้ชัดการลงทุนครั้งนี้น่าจะเป็นการลงทุนที่เกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ไหมอาคารโรงเรือนอะไรพวกนี้ไหมหรือมีเหตุลงทุนอะไรร่วมกับคนในครอบครัวไอ้คำว่าคนในครอบครัวเนี่ยนะฮะคนในครอบครัวปุตตะเนี่ย ตรงเนี้ย ทายว่าบุตรบริวารมีการลงทุนอะไรเกี่ยวกับบุตรบริวารตรงนี้ก็ได้นะครับ นะมีการลงทุนอะไรกับบุตรบริวารเช่นลงทุนการศึกษาก็ได้นะครับ นะในเดือนกรกฎาเนี่ยลัคนาราศีกุมเนี่ยมีเหตุให้ลงทุนอะไรเกี่ยวกับบุตรบริวาร นะแล้วมีพันธุมาอยู่อะเหมือนกับ ลูกต้องไปเรียนที่ไกลอย่างเงี้ยแล้วมีพันธุมาอยู่ฉันก็เลยต้องหาบ้าน หายานยนต์ให้กับบุตรบริวารฉันไว้ใช้สอยในการศึกษานี้ก็ยังถ่ายได้ครับตรงนี้ถ่ายได้เลยนะฮะเพราะว่าการเงินมาอยู่ในพันธุเนี่ยพันธุก็คือมีเหตุลงทุนเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ไง และมาอยู่ในปุตตะด้วยพันธุก็มาอยู่ปุตตะเนี่ยปุตตะแปลว่าบุตรบริวาร เป็นเรื่องการลงทุนทั่วๆไปก็ได้อย่างที่ทำนายเมื่อสักครู่หรือลูกฉัน นะฮะบริวารฉันนะฮะ จะต้องไปศึกษาต่อแล้วฉันอะไรฮะแล้วฉันจะต้อง ไปหาหอพักไปหายานยนต์อะไรอย่างนี้ก็ได้หามอเตอร์ไซค์หาแล้วแต่ฐานะคนนะฮะจะเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นยานยนต์สี่ล้ออะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ฐานะแต่ละคนนะตรงนี้ก็ถ่ายได้อ้าวแล้ว ปัตตานี อย่างที่บอกครับเหตุเนี้ยคุณและคู่ครองน่าจะร่วมกันหรือปัตตานีไม่ใช่คู่ครองก็ได้ฮะเป็นคู่สัญญานะฮะก็เช่นเช่าหอพักเจอคู่สัญญายังเจอคู่สัญญาแล้วครับ นะฮะเช่าบ้านก็เจอคู่สัญญาแล้วครับนะเอาไปซื้อมอเตอร์ไซค์อาจจะซื้อเงินผ่อนมีคู่สัญญาแล้วครับ <laughs> มีคู่สัญญาแล้วครับบางคนก็ซื้อรถยนต์ให้เลยก็มีคู่สัญญาแล้วครับ งานนี้จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้แหละครับทีนี้ ไอการริเริ่มอะไรใหม่ๆตรงนี้จะเป็นการลงทุนเหมือนที่คุยเมื่อสักครู่อ่ะจะเป็นเรื่องบุตรบริวารการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ นะปุตตะเขามาอริเนี่ยสินะฮะปุตตะมาอรินะฮะ อริมันแปลว่าปัญหาอุปสรรคอริมันแปลว่าภาระหนี้สินอ้าว เอายังไงล่ะทีนี้เอายังไงล่ะทีนี้นะฮะแสดงว่าเหตุครั้งนี้ มันมีได้สองอย่างครับ นะ อรินี่คือปัญหาเฉยๆเฮ้ยการกระทำชั้นครั้งนี้ติดปัญหาติดติดขัดขัดแล้วแหละในเรื่องหนึ่งเรื่องใดนะ นะเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยติดปัญหาแล้วละหรือมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับ สัญญาก็ได้ครับ นะ สัญญาเลยพวกนี้นะหรือสัญญาเลยหนังสือสัญญา มีปัญหาอะไรบางอย่างเช่นไปซื้อรถเนี้ยเอกสารนั้นไม่ครบนี่ไม่ครบตรงนี้ก็สัญญานะหรือ อริมันแปลว่า ภาระหนี้สินเฮ้ยฉันจะเกิดภาระหนี้สินขึ้นสิอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือเหมือนกับไปซื้อยานยนต์เงี้ยให้เขาขับซื้อมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งเงี้ยผ่อนไปเดือนไม่กี่บาทหรอกนะ1,000 2,000อะไรก็ว่ากันไปนะก็ทำให้เกิดภาระหนี้สินได้ยังมีอย่างอื่นอีกนะแต่นี้นึกไม่ทัน <laughs> นะเพราะทำงานไม่เคยมีสคริปต์ฮะเห็นดาวก็จ้วงกันเลยฮะตามดวงดาวเนี่ยนะทายกันแบบเนื้อๆเลยนะฮะทายกันแบบจริงๆเนี่ยแหละนะฮะมันก็เลยแบบว่า ไม่ได้ดูไม่ได้จดไม่ได้อะไรนะฮะทายสดสนุกกว่าสำหรับผมทายสดสนุกกว่าเพราะว่า ทายจริงๆจังๆก็ทายสดทุกครั้งเหมือนกันนะไม่ได้เขียนไว้ก่อนไม่ได้อ่านไว้ก่อนฮะเพราะว่า ไม่มีเวลาเขียนไม่มีเวลาอ่านนะซัดกันไปเลยแล้ว มันก็ถ่ายได้เพราะว่ามันชินซะแหละนะ ทีนี้ ดาวศุกร์เมื่อกี้ข้ามไปนิดหนึ่งข้ามตรงไหนฮะข้ามตรงที่ว่าเขาไม่ใช่มาจากพันธุอย่างเดียวเขายังมาจากที่ตุลด้วย ตุลเนี่ย มันคือสุภะครับสุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลครับอ้าวมีคำว่าการลงทุนครั้งนี้ จะเป็นการลงทุนของปุตตะก็คือของบุตรบริวารเฮ้ยทางไกลเข้ามาเกี่ยวข้องแฮะ หรือการลงทุนครั้งนี้ก็ได้ฮะไม่เกี่ยวกับบุตรบริวารนะลงทุนเฉยๆก็ได้ มีคำว่าทางไกลมาแล้ว พอทางไกลมานั่นแหละอย่างที่บอกฮะไปเรียนไกลๆก็เลยต้องหาบ้านที่อยู่ยานยนต์อะไรก็ว่ากันไปนะทีนี้ดาวพุธเนี่ยเขามาจาก ปุตตะแล้วเขามาจากกันด้วย กันคือมรณะครับ นะ ปุตตะ แล้วมีคำว่ามรณะร่วมในสู่อรินะฮะมรณะมันแปลว่าจากไปก็ได้ครับ นะมรณะแปลว่าจากไปบุตรบริวารจากไปใช่สิไปเรียนไกลๆไม่จากได้ไงฮะนะ มรณะเนี่ยอย่าไปคิดให้มันแบบว่า ตีร้ายสุดนะ อย่าไปตีอย่างนั้นตีได้ไหมตีได้แต่ทั่วๆไปเขาไม่ตีกันง่ายๆอย่างนั้นหรอก นะฮะต่อให้ทักษาเสียยังไม่ตีอย่างนั้นง่ายๆเลยนะมันต้องมีอย่างอื่นมาสัมพันธ์อีกเยอะแยะ ถึงจะยอมตีกันได้แบบจากไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ จากไปในที่เนี้ย มรณะแปลว่า เจ็บไข้ได้ป่วย มรณะแปลว่า ทรัพย์สมบัติมรดก มรณะแปลว่า เสียหายมรณะแปลว่าจากไปนะฮะทีนี้ จากไปดีหรือจากไปร้าย เห็นไหมเห็นไหม ต่อให้ทายต่อให้กาลีลงก็ยังไม่จากไปร้ายเลยฮะ จริงอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะฮะ ถ้าทักษาดี นะทักษาดีคือเป็นบริวารอายุเดชสีอะไรพวกเนี้ย นะบุตรบริวารมีเหตุเนี่ยเหมือนกับเป็นเครื่องยืนยันแล้ว บุตรบริวารมีเหตุนะมีเหตุเดินทางไกลแล้วมรณะเนี่ยมีเหตุเดินทางไกลแล้วจะทักษาอย่างไรผมก็ทายแค่ เดินทางไกล ยกเว้น ดวงจริงมีดาวเดิมอาจจะเป็นเรื่องอาจจะคุยกันเรื่องอื่นไปเลยก็ได้ ได้นะ แต่ตรงเนี้ยเราเห็นแค่ดาวจรดาวจรก็ทายอย่างดาวจรนี่แหละเป็นการโยนหินถามทางไปจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดชัดเจนเหมือนกับเอาดาวเดิมมาสถิตเป็นไปไม่ได้ไม่เห็นเอาอะไรมาทายถูกไหมต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ บุตรบริวารฉันมีเหตุเดินทางไกลมรณะแล้วนี่มีเหตุเดินทางไกลนะฮะแต่มันตกอริเนี่ย มันอาจจะ ติดขัดคือเหตุที่บุตรบริวารฉันจะเดินทางไกลเนี่ยมีเหตุให้ติดขัดยังไงก็ไม่รู้แต่ฉันก็แก้ได้แหละนะฮะแต่ฉันก็แก้ได้แหละนะฮะหรือการลงทุนอะไรใหม่ๆในครั้งนี้ มีเหตุให้ฉันลงทุนอะไรใหม่ๆอาจจะเรียกว่ามีคนมาเช่าบ้าน มีคนมาเช่าที่ดิน นะให้ระวังเอกสารสัญญาที่ไม่รัดกุมต้องระวังนะฮะระวังเอกสารสัญญาที่ไม่รัดกุมอาจสร้างความเสียหายได้ถ้าตรงนั้นเป็นกาลีก็อาจจะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นสีก็ยังทายอย่างนี้อยู่เหมือนกันแต่ว่า แก้ไขง่ายนิดเดียว แก้ไขง่ายนิดเดียวถ้าเป็นกาลี อาจจะไม่ทันได้แก้ไขดันเซ็นกันไปแล้วอ้าวผิดพลาดอาจจะต้องตามไปแก้ไขแก้ได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องนึง <laughs> ก็อีกเรื่องนึงคุณก็ไปแก้เอานะฮะคุณก็ไปแก้เอานะฮะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะฮะแต่ส่วนใหญ่ถ้าจะทายเรียกว่า ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะปล่อยบ้านให้เช่าปล่อยที่ให้เช่านะฮะ ให้ดูเอกสารสัญญาครับ จะซื้อยานยนต์จะเช่าอาคารโรงเรือนใดๆก็แล้วแต่ให้ดูเอกสารสัญญาให้ดีๆนะฮะผมเห็นว่าในเดือนกรกฎาเนี่ยไม่ว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะสรุปที่เรียกว่า อาจเกิดความเสียหายจากเอกสารสัญญาเป็นเหตุใหญ่ ให้ระวังครับ นะฮะบางคนก็เอกสารไม่ครบอ่านเบาหน่อยเอกสารไม่ครบฉันไปหามาอันนี้ง่ายหน่อย นะไอ้ตรงที่ว่าเอกสารสัญญาผิดพลาดเนี่ย ไปเซ็นเข้าไปแล้ว เอกสารนี้อ้าว พอมาอ่านดูเฮ้ย มีความผิดพลาดอะไรบางอย่างฉัน รับได้ไม่ได้ไม่รู้เซ็นไปแล้วเนี่ยสิตรงนั้นแหละนะ ก็ต้องระวังไว้ก่อนนะดูคลิปนี้เสร็จระวังก่อนฮะอ่านสักสองรอบ <laughs> อ่านให้ดีๆทำความเข้าใจมั่นใจแล้วค่อยลงนามตรงนี้พอผ่อนคลายดาว พุธนี้ได้ นะฮะน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีกุมนะฮะสำหรับเดือนกรกฎาคม สวัสดีครับ